ทางธรรมประคองศีลนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้ ตอนประมาณเที่ยงนึงนะคะ ก็ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ย่าง สี่สิบเก้า แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยสรีระก็อาจจะโน่นละค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนๆผู้อายุยาวแล้วนะคะ ปัจจุบันก็ยังทำงานรับราชการอยู่นะคะ ที่เทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้มาพบปะพี่น้องผู้เข้าค่ายทุกท่านนะคะ อดีตเคยเป็นผู้ป่วยนะคะ โรคเนื้องอกในมดลูกนะคะ ตอนนั้นไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็เจอ เราแต่ว่าตอนที่เจอมันมันแค่สี่เซนนะมันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วมันก็ไม่ได้ทำทำความเดือดร้อนหรือความลำบากในการใช้ชีวิตเนาะ แต่ด้วยความที่เราเจอเราก็กังวล ทีนี้เราก็ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยอดทนกับอาการบาดเจ็บ เราก็ไม่อยากผ่าตัด เราก็เลยมาเรียนรู้ค่ะ มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์ทางแพทย์ทางเลือก ก็เลยมาเจอ ทีนี้พอเราเจอแล้วเราก็เอ่อมีความรู้สึกยินดีที่จะทำ ก็เลยเอาไปฝึกปฏิบัติ ไปฝึกทำแบบเคร่งเลยนะคะ ลดงดเนื้อสัตว์ตัดเลย คือไม่ไม่ไม่ใช่ค่อยๆลดสัตว์ใหญ่ไปสัตว์เล็ก ไปสัตว์มีมีเท้าไม่มีเท้านะ แต่เรานี่คือแบบตัดปุ๊บไปเลยค่ะ แล้วก็มาเริ่มเลิกเลิกเอ่อเลิกเนื้อนมไข่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่นนมแล้วก็น้ำผึ้ง ทำอยู่เคร่งครัดประมาณหกเดือนนะคะ หกเดือนแล้วเราก็เริ่มชักจะมั่นใจว่าเออเราเราคงจะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็อยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราที่เขาบอกว่ามันมันงอกได้มันก็ยุบได้นะมันจริงไหมนะคะ เราก็เลยพิสูจน์แล้วก็เลยไปตรวจอีกที ปรากฏว่ามีข่าวดีนะคะ คือเขายุบลงจริง แต่ไม่ขั้นถึงขั้นว่าหายไป แต่ก็คือจากสี่อาจจะเหลือแค่หนึ่งหรือ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเริ่มไม่สุขมั่นใจทางนี้ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ เอ่อเจอไปอบรมครั้งแรกนี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนาะ ตอนนี้ก็ เก้า ปีจะสิบปีแล้วเนาะ ก็เลย เอ่อมั่นใจทางนี้นะคะ อ้าว รู้จักกันไปนิดนึงแล้วนะคะ เจอตรงไหนก็ทักได้นะคะ เชียงรายก็มีค่ายประจำเดือนอยู่ทุกเดือนนะคะ แต่จะเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนเนาะ วันนี้เรามีวิทยากรสองคนนะคะ มีการบรรยายกับสาธิตนะคะ อ่ะ เรียนเชิญพบอีกท่านหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อรัตนาศรีธนะค่ะ ชื่อเล่นชื่ออันค่ะ อยู่จังหวัดพะเยาค่ะ เข้าค่ายโดยบังเอิญเหมือนกันที่วัดทรายทอง ที่ลำพูนค่ะ เจอกันเหมือนกันค่ะ แล้วก็เข้าเพราะว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมปวด คอบ่าไหล่เงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้ตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนไม่เป็นผู้ป่วยอะค่ะ ไปไปค่ายเพื่อที่อยากเรียนรู้เรื่องสุขภาพ เพราะว่าถ้าเราสุขภาพเราดีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเงี้ยค่ะ แต่เวลามาค่ายก็จะไปอยู่ฝ่ายลงทะเบียนเงี้ย ก็จะโดนถามตลอดเลยว่า โรคซับซับจางเนี่ยรักษาหายไหมอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เลยว่าว่าหายอยู่นะคะ เพราะว่าเรากินแต่พืชใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ได้เจ็บป่วย แล้วเงินเราก็เหลือใช่ไหมคะ เราก็หายจากโรคซับจางค่ะ ค่ะมี ค่ะ ถ้าเจอตรงไหนก็ทักทายได้นะคะ ส่วนใหญ่อยู่พะเยาค่ะอำเภอจุนค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณพี่อันนะคะ อาทีนี้เรามาเรียนยาเม็ด ที่สี่นะคะก็คือเรื่องของการแช่มือแช่เท้าและส่วนที่ไม่สบายด้วยน้ำสมุนไพรที่ถูกกัน ส่วนที่ไม่สบายที่ไม่ใช่มือกับเท้าก็แช่ได้ยกเว้นจมูกเอาแช่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะหายใจไม่ออกนะคะ นี่ค่ะนี่ท่าเขาจะเป็นท่าแบบนี้นะคะ การแช่มือแช่เท้าเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือในที่ฝ่ามือฝ่าเท้าของเราเนี่ยจะมีจุดลมปราณนะคะที่ เขาสามารถ ขับพิษออกมาได้แต่เรามองไม่เห็นหรอกนะคะมันเป็นเป็นรูเล็กๆนะคะ ซึ่ง การระบายพิษออกทางผิวหนังเนี่ยมือกับปลายมือปลายเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายเนี่ยจะทำให้เราพิษมันได้ระบายออกแล้วเราก็จะรู้สึก ดีขึ้นนะคะ วิธีการก็คือเราจะนำสมุนไพรเราเรียนรู้สมุนไพรอันไหนร้อนอันไหนเย็นไปแล้วใช่ไหม เรียนหรือยังคะเม็ดที่หนึ่ง ไม่มีเสียงตอบรับ เรียนหรือยังเอ่ย เรียนแล้วโอ้ลืมแล้วเหรอ เราเรียนแล้วนะแต่เราจำไม่ได้ว่ามันเป็นเม็ดที่เท่าไหร่ใช่ไหม อ้าวไม่เป็นไรนะคะจะเม็ดไหนก็ช่างเถอะแต่เราเรียนแล้วว่าสมุนไพรร้อนสมุนไพรเย็นเรียนแล้วเนาะ เออสมุนไพรอะไรที่ร้อนกับเย็นผสมกัน เรียนหรือยังคะ เรียนแล้วอ่าทีนี้เราก็ประเมินร่างกายของเราว่าเราอะ ร้อนหรือเราเย็น อ่าอาการที่เราป่วยเนี่ยเช่นไปตากฝนมาแล้วมีไข้ เออก็เกิดความร้อนขึ้นมันเกิดการที่เราได้รับภาวะเย็นเกินใช่ไหมเราไปตากฝนมาอย่างเงี้ยค่ะอากาศเย็นเงี้ยวิธีแก้ก็คือต้องต้องเพิ่มสมุนไพรฤทธิ์ ร้อนหรือเย็นเพื่อแก้อาการเย็นเกิน อ่าฤทธิ์ร้อนก็หาสมุนไพรร้อนมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นมีสมุนไพรสิบอย่างก็เอาร้อนมาเจ็ดอย่างแล้วก็เอา เย็นมาสักสามอย่างก็เอามาผสมกันนะคะ แล้วมาต้ม ในน้ำให้เดือด นะเราเริ่มนับหนึ่งจากที่เดือดไปอีกสิบนาทีประมาณนะคะ แล้วก็เราเอามาผสมกับน้ำอุ่นเวลาผสมจะมีกะละมังอยู่สองใบนะคะเหมือนที่ดีพี่อันมีกะละมังแช่เท้ากับแช่มือนะคะ ก่อนแช่ให้เอาน้ำเปล่าอ่ะน้ำธรรมดาเนี่ยใส่ลงไปนิดนึงก่อน แล้วถึงจะเอาน้ำสมุนไพรที่ต้มอ่ะใส่ลงไปเพราะภาชนะส่วนใหญ่ที่เราใช้เป็นพลาสติกใช่ไหมคะ พอเป็นพลาสติกถ้าเอาน้ำร้อนใส่ลงไปพลาสติกมันก็จะ ยวบ เออดังนั้นก็เอาน้ำธรรมดาใส่ลงไปก่อนแล้วก็ ถึงจะเอาน้ำร้อนผสมลงไปนะเวลาแช่นะเริ่มนะคะ ก็พักแช่สามนาทีพักหนึ่งนาทีสามรอบ ปริมาณน้ำนะคะจากรูปภาพนะคะให้แช่ให้ถึงข้อมือกับข้อเท้า นะ อ่าทีนี้ ทีนี้นะคะ สมุนไพรที่ใช้อาจจะเป็นน้ำเปล่าน้ำคลอโรฟิลล์นะคะหรือน้ำสมุนไพรในตัวก็ได้ นะคะส่วนที่ไม่สบายเช่นท้องน้อยบางคนที่เป็นผู้หญิงเนาะเวลามีประจำเดือนก็จะรู้สึกปวดท้องน้อยปวดบั้นเอวปวดสะโพก ปวดอุ้งเชิงกรานสามารถแช่ได้ นะคะหรือผู้ชายนะคะหรือคนทั่วไปที่ที่ไม่ได้มีส่วนที่ไม่สบายตรงสะโพกตรงท้องก็แช่มือกับแช่เท้า แต่ถ้าจะลงไปแช่ทั้งตัว เช่นเรามีกระมังหรือโอ่งใบใหญ่ใช่ไหม เออที่ที่บ้านอากาศเย็นเนี่ยโอ้อยากแช่น้ำอุ่น ไม่ต้องลงไปสามนาทีแล้วก็ขึ้นมาแล้วลงไปสามนาทีไม่ต้องนะคะถ้าแช่ทั้งตัวก็ลงไปได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ นะคะไม่งั้นก็เข้าๆออกๆอยู่นั่นเดี๋ยวก็ลื่นล้ม <laughs> ได้รับอุบัติเหตุได้นะคะ แช่มือแช่เท้าก็คือสามพักหนึ่งสามรอบ แต่ถ้าเป็น อวัยวะอื่นที่ที่ไม่ใช่มือกับเท้าก็สามารถหรือแช่ทั้งตัวก็สามารถลงไปนานกว่านั้นได้ เอามีแค่นี้เหรอ เออถ้าถ้าอากาศร้อนเนาะ ก็อาจจะต้องมีผ้าชุบน้ำ ใส่ใส่บนศีรษะด้วยนะคะหมายถึงเอาเอาพันไว้เนาะแต่ส่วนมากแล้วจะใช้กับยาเม็ดที่ห้าซึ่งเราอาจจะเลี่ยงวันต่อไปนะคะการโพกศีรษะเพราะว่าร่างกายเนี่ยสังเกตเวลาเราเกิดความร้อนเกินเนี่ย มันจะคือความร้อนมันจะตีขึ้นข้างบนเหมือนเหมือนต้มน้ำอ่ะเวลาเราต้มน้ำแล้วเนี่ยไอระเหยมันขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างคะ ขึ้นข้างบนดังนั้นร่างกายร้อนก็เหมือนกันเขาก็จะพยายามลมปราณก็พยายามตีขึ้น นะคะเพื่อให้ระบายออกเนาะ จะสังเกตสังเกตนะคะว่าคนที่เราตากแดดนานๆเนี่ยเราจะปวดหัวเวียนหัว บางคนก็ปวดถึงขั้นเป็นไมเกรน ใช่ไหมเออดังนั้นถ้าเรารู้สึกปวดตึงชา มันเป็นอาการของคนที่ ร้อนเกินใช่ไหมเรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะอาการยังไงเป็นร้อนเกินเย็นเกินเรียนหรือยังคะ อ่าเรียนแล้วนะคะดังนั้นก็ก็พยายามจดจำแล้วก็พยายามสังเกตอาการตัวเอง มีข้อควรระวัง ตอนทำนะ หนึ่ง คนที่ใส่แหวน นาฬิกา กำไลสายสร้อย อะไรต่างๆที่อยู่บนนิ้วมือนิ้วเท้าของเราน่ะ ที่เป็นโลหะน่ะให้เอาออก นะคะนาฬิกาหรือว่า เอ่อสร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาออกยกเว้นสร้อยที่มันเป็นผ้าได้นะคะเส้นสายสิญจน์อะไรอย่างเงี้ยได้เยื่ออยู่ เพราะอะไรเพราะว่า เอ่อเครื่องประดับพวกเนี้ยเป็นโลหะพอเป็นโลหะเวลาเราเอาไปจุ่มในน้ำร้อนเขาร้อนขึ้นหรือเขาเย็นลง เขาจะร้อนขึ้นมากกว่าเดิมใช่ไหมคะมันก็จะอาจมาลวก ลวกผิวหนังของเราได้อีกอย่างที่สำคัญก็คือเขาจะปิดกั้นพิษหรือลมปราณที่ที่จะระบายพิษออกน่ะ เวลาเรามือหรือเท้าเราไปแช่ในน้ำร้อนเนี่ย น้ำอุ่นที่อุ่นจัดเนี่ย เอ่อสังเกตว่า รูขุมขนเราจะขยายตัวขึ้นใช่ไหมมือเราก็จะขยายขึ้นนิดนึงดังนั้น แหวนที่เคยใส่ปกติอ่ะไม่เป็นไรแต่พอเอามาจุ่มน้ำมาแช่ในน้ำร้อนอ่ะนิ้วจะขยายทำให้เขารัด เออเขารัดนิ้วเราได้นะคะดังนั้นลมปราณที่จะระบายพิษออกไปอ่ะเขาก็จะ ระบายได้ไม่ไม่ดีไม่ทั่วถึง นะคะมันจะกลายเป็นอุดกั้นดังนั้นก็ควรจะเอาออกแต่ตอนเอาออกเนี่ย คือในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเราจะให้พี่น้องเนี่ยได้ทดลองทำจริง ทดลองปฏิบัติเลยนะคะอาจจะมีแช่มือแช่เท้าอบสมุนไพรอย่างนี้ได้นะคะ เอ่อถ้าอยู่บ้านเราก็ถอดเก็บไว้ที่บ้านได้ใช่ไหมแต่อยู่ที่นี่ต้องระมัดระวังเราแวดล้อมไปด้วยดินและป่า และใบไม้ บางท่านนะถอด <laughs> และเอาใส่ไว้ในกระมังเออเดี๋ยวค่อยเก็บอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำเสร็จลืมค่ะ เฟี้ยงค่ะเฟี้ยงน้ำฟึบ หายไปกับดงใบไม้เลยค่ะ หาไม่เจอนะคะก็อาจจะได้ไปซื้อใหม่นะคะเครื่องประดับพวกนั้น <laughs> ต้องระมัดระวังเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่อะไรให้ดีนะคะที่เล่านี่คือไม่ใช่เรื่องตลกนะแต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้น เพราะเราเจอมาแล้วแล้วก็พยายามไปช่วยกันหาแล้วก็ไม่เจอนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ควรจะระมัดระวังเราไม่แช่ในแผลแผลเปิดเช่นเอ่อคือมีแผลฝีหนองอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปแช่น้ำเนี่ยมันจะทำให้แผลเปื่อยมากขึ้นสังเกตไหมคะสังเกตเนาะสังเกตเวลาเราเป็นแผลเป็นอะไรเวลาเราโดนน้ำเนี่ยมันจะเปื่อยยุ่ยออกมาดังนั้นก็ไม่ควรจะแช่อวัยวะที่มีแผลนะคะอืมมีมีใครสงสัยอะไรไหมคะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะอธิบายวิธีการแช่สงสัยตรงไหนไหมแช่มือแช่เท้าอ่าถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้สาธิตนะคะอ่าพี่อันเอาเอาออกก่อนเอากระมังออกก่อนอ่าเสร็จแล้วทีนี้สมมุติว่าเราอ่ะเอาน้ำใส่ละเตรียมพร้อมละแล้วเวลาทดสอบน้ำนะกรุณาใช้หลังมืออ่าทุกคนเอาหลังมือขึ้นมารู้จักหลังมือไหมคะอันนี้เขาเรียกหลังมืออันนี้เขาเรียกฝ่ามือไม่ใช่หน้ามือนะ <laughs> อันนี้คือหลังมือผิวจะบางๆกว่าฝ่ามือใช่ไหมแล้วก็ให้มีใส่น้ำร้อนน้ำร้อนที่น้ำเดือดนะที่เราต้มสมุนไพรแล้วผสมกับน้ำเย็นที่เรามีแล้วน่ะให้มีอุณหภูมิร้อนเท่าที่ทนได้ร้อนกว่านั้นจะโดนลวกเย็นกว่านั้นก็จะไม่สามารถดึงพิษออกมาได้เพราะจะไม่ทำให้ผิวหนังหรือฝ่ามือฝ่าเท้ารูขุมขนขยายตัวได้ในเมื่อขยายตัวไม่ได้พิษก็ไม่ได้ออกมาไม่ได้ดังนั้นร้อนเท่าที่ทนได้นะคะรวดคือร้อนกว่านี้ก็ทรมานละไม่ไหวละแต่เย็นกว่านี้เออเย็นกว่านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีไปไม่ได้มีประสิทธิภาพมากที่ควรเอาอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วคนที่เป็นเบาหวานสังเกตนะหรือว่าคนที่มีมีภาวะเป็นโรคมือเท้าชาน่ะเขาจะเขาจะทดสอบน้ำได้ไม่ดีเท่าที่ควรวิธีแก้คือให้คนอื่นทดสอบให้หรือหรือใช้ข้อศอกอ่าทุกคนเอามือคำข้อศอกสิข้อศอกหนาหรือบางคะผิวหนังผิวหนังบางหรือหนาตรงข้อศอกหนาเหรอตรงข้อศอกนะจับดูก็เห็นกระดูกเลยเห็นไหมรู้สึกเห็นจับกระดูกได้ไหมหรือใครไม่จับก็เจอกระดูกเลยโอ้แสดงว่าต้องไปลดน้ำหนักแล้วนะคะผิวหนังตรงข้อศอกจะเป็นผิวหนังที่บางอ่าดังนั้นข้อศอกก็สามารถทดสอบอุณหภูมิน้ำได้เหมือนกันโอเคนะสำหรับคนที่เป็นภาวะเบาหวานหรือคนที่มีภาวะมือเท้าชาอ่าทีนี้อ่ะพี่อันมาเลยพอใส่อุณหภูมิใส่น้ำเสร็จนะคะเอามือกับเท้าลงไปอ่าพี่อันลองเอ่อสาธิตท่ามือเวลาเอาลงไปต้องทำท่ายังไง แบบนั้นนะคะเราจะไม่เอามือประสานกันไม่เอามือซ้อนกันอ่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาจะออกมาทางปลายมือฝ่ามือนะคะ ถ้าเอาถ้าเอานิ้วไปไปชนกันฝ่ามือปลายมือก็ ก็อาจจะระบายพิษได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเท้าก็ไม่ต้องไปซ้อนกันนะคะวางเสร็จนับ นะคะดูนาฬิกาสามนาที นะคะประมาณสามนาทีหรือถ้าไม่มีนาฬิกานะคะเราก็นับ นับแบบนี้นะนับในใจนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าสามนาทีมีกี่วินาทีคะ หนึ่งนาทีมีกี่วิ หกสิบสามนาทีมีกี่วิ อ่ารับนับถึงร้อยแปดสิบและหนึ่งร้อยแปดสิบเสร็จเอาออกมาค่ะพี่อัน เอาเท้าเออเอาเท้าเหยียบไว้เอามือออกมาแล้วก็นับไปอีก หกสิบ ก็คือหนึ่งนาที อ่าแล้วก็ลงไปใหม่ สมมุติครบละหกสิบก็ลงไปใหม่ทำแบบนี้สามรอบ นะรอบที่สามนะคะรอบที่สามเราก็ ถือโอกาสขัดขี้ไคลไปด้วยนะคะ ขัดขี้ไคลเท้าซอกเท้า เออบางคนอาบน้ำลืมลืมล้างลืมถูซอกเท้า เราต้องขอบคุณเท้าขอบคุณมือ ทุกวันนี้ถ้าเราไม่มีมือเราทำอะไรได้ไหม ยืนนั่งมองตาปิบๆถูกปะ เออไปหาได้แต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนเหมือนเอาลองดูแบบ ไม่ใช้มือเลยก็ก็ไม่ได้ หรือ เราอยากไปอยากทำอะไรมือเราทำอะไรได้หมดเลยนะแต่เราไม่มีเท้า เราเดินไม่ได้ เราทำเราไปได้ไหมคะ ไปไม่ได้ที่เรามาหาค่ายตรงนี้ได้เพราะเรามีเท้าเดินมา เคยนวดเท้าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เออจำไม่ได้ต้องนวดได้เหรอบางคนถามต้องนวดได้หรือ ก็ต้องขอบคุณเขาไงก่อนนอนก่อนนอนนะคะตื่นนอนก็ตื่นนอนก็ปลุกเขาหน่อยว่าเออวันนี้จะต้องใช้เธอเยอะนะทั้งมือทั้งเท้าอ่าเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะเราไปทำความดีด้วยกันเราไปทำสุขภาพที่ดีด้วยกันเราไปทำสิ่งดีๆด้วยกันนะบอกมือกับเท้านั่นแหละนะคะ พอตื่นนอนเออพอก่อนจะนอนก็ขอบคุณเขา เอาขึ้นมานวดทีละนิ้วทีละนิ้วทีละซอกนะคะอาบน้ำก็ถูขี้ไคลไปด้วยนะคะบางคนนี่ฝ่าเท้าไม่เคยถูเลย เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหรือวันต่อไปถ้าเราแช่มือแช่เท้าเดี๋ยวเรามาประกวดขี้ไคลกันใครมีขี้ไคลเท้ามากนะคะ ดังนั้นก็ล้างถูเขาให้ให้สะอาดนิดนึงนะคะให้พร้อมที่จะเดินไปทำความดีแล้วก็เดินไปมีสุขภาพที่ดีร่วมกันได้ นะคะเราก็จะเอาน้ำนั่นนะคะมาล้างตั้งแต่หัวเข่านะคะมาพรมพรมพรมตบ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 นะคะตบแขนตบขานะคะ ถ้าถ้าถ้าเราทำที่บ้าน มือเราเท้าเราถูกไหม เอาน้ำไปรวมกันและสามารถเอาน้ำนั้นไปอาบน้ำได้ นะคะ เอาไปอาบเอาไปเช็ดตัวได้นะคะ ของเราเองนะคะ จะมีใครรังเกียจน้ำแช่เท้าตัวเองไหมนี่ ก็ไม่แน่นะเออแช่มือพอได้แต่พอเท้าชักไม่แน่ใจ เออค่ะ หรืออ่ะแล้วแล้วสังเกตนะคะ น้ำเนี่ยเวลาแช่มือแช่เท้าเนี่ยเขายังเขายังร้อนอยู่นะ อย่างน้อยเขาก็ยังอุ่นอยู่เขาไม่ใช่น้ำเย็นดังนั้น เวลาที่จะเอาไปเททิ้ง บางคนไม่ใช้แล้วอย่างนี้เนาะ อย่าเอาไปเทใต้ต้นไม้ หรืออย่าเสียดายเอาไปรดผัก มันเขาจะตายนะคะ เขาจะไม่งอกอะไรให้เราได้กินนะคะ ก็เอาไปเอาไปรดตรงที่มันเป็นดินดินฝุ่น หรือว่าตรงซีเมนต์หรือตรงอะไรที่ที่สามารถที่จะ ราดน้ำร้อนลงไปได้ น้ำอุ่นลงไปได้ นะคะ มีมีท่านใดสงสัยเรื่องแช่มือแช่เท้าเม็ดที่สี่ไหม ไม่สงสัยเลยเหรอ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าไม่มีใครสงสัย ตอนที่ ตอนที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปสอบมีข้อสอบให้ทำตอนที่เราไปทำจริงๆจะถาม จะถามนะคะ ดูว่าจะยังจำกันได้หรือเปล่า ตอนนี้อันจำได้นะ แต่พอเรียนไป เจ็ดเม็ด เอ่อระบายพิษมันเอ่อระบายพิษมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ใช่ไหมระบายพิษ ระบายพิษอันเก่าออก แล้วก็เม็ดเจ็ดนี่คือเอาสิ่งดีๆเข้าไป เม็ดหนึ่งกับเม็ดเจ็ดคือของดี ของดีของใหม่เอาเข้าไปในร่างกาย แล้วเม็ดสอง ถึงเม็ดหกเป็นการระบายพิษอันเก่าออกมานะคะ เราก็จะมีสุขภาพดีขึ้น ถ้าเราอันเก่าก็ไม่ได้เอาออก ต่อให้อันใหม่ดีเท่ามีดีแค่ไหน ก็ไม่มีร่างกายก็จะรับได้น้อย เพราะมันข้างในมันเต็มไปด้วยของเก่าของพิษเก่าอ่ะ พิษสะสมอ่ะ เนาะมันก็ไม่มีเซลล์ดีที่จะมารับ มารับ สิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่มันดี ดังนั้นถ้าจะทำให้สุขภาพดีขึ้นอย่างรวดเร็วเร็ว มีประสิทธิภาพก็ควรจะเอาของเก่าออก เอาของใหม่ที่ดีใส่เข้าไปแทน น้ำเอาน้ำดีไปไล่น้ำเสีย แล้วต่อไปก็จะเหลือแต่น้ำดีไว้ ถ้าไม่เกเรนะ อ่า ถ้าไม่เติมเข้าไปอีกนะ แต่ถ้าไม่มีพิษเลย ร่างกายก็ไม่มีวัคซีนนะ พอไปเจอเหตุการณ์หรือไปต้องเดินทางหรือไปตรงไหนที่มันหาอาหารสุขภาพไม่ได้น่ะ แม้แต่ข้าวกับเกลือก็กินไม่ได้ มีแต่เส้น มีแต่ก๋วยเตี๋ยว มีแต่อะไรเงี้ย มีซีอิ๊ว มีผงปรุงรสอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นพิษต่อร่างกายถูกไหม เออ เราก็จะเกิดอาการแพ้รุนแรงเลยนะ ดังนั้นกินได้บ้าง แต่อย่ากินเยอะ เป็นพอเป็นวัคซีน เข้าใจรู้จักวัคซีนใช่ไหม วัคซีนคือพิษที่ใส่เข้าไปเพื่อให้ร่างกาย ร่างกายผลิตนะคะผลิตเม็ดเลือดขาวขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับโรคนี้กับกับสิ่งนี้กับเชื้อโรค ใช่ไหมเออแต่ถ้าไม่มีเชื้อโรคอะไรเลยเขาก็ไม่ผลิต พอเขาเจอเจอเชื้อโรคใหม่ ร่างกายก็แย่ นะคะแต่อย่าเอาใส่จนเป็นวัคซวย คือมันเยอะมากไปค่ะ จนมีแต่พิษนะคะมันจากวัคซีนกลายเป็นวัคซวยไปนะคะ อ่ะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมไม่มีจะจบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการของกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุข แล้วแต่ความสะดวก ท่านใดอยากพักละไปอาบน้ำ เตรียมตัวกินข้าวเตรียมตัวฟังธรรมะตอนเย็นก็ได้หรือบางคนอยาก โอ้นั่งมานานละอยากไปยืดแข้งยืดขาอยากไปสูดอากาศข้างนอกนะคะอยากไปเรียนรู้ฮอมบุญอโศกเป็นยังไงนะคะ พื้นที่ตรงไหนเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคราวมาคราวหน้าเราก็จะได้มารู้จักแล้วก็มามาขอรับพืชผักไร้สารพิษตรงนี้ได้ที่บ้านเราหาพืชผักไร้สารพิษยากเนาะแต่ที่นี่คือปลอดสารแล้วก็ไร้สารเลยดังนั้นแวะเวียนเข้ามาหาพวกเราบ่อยๆได้นะคะ ก็ อันพูดอะไรไหมอ่ะเชิญอัน
ขอบคุณที่ได้
อ่าอันขอบคุณเลยจ้ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสได้บำเพ็ญนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับทุกท่านค่ะสาธุค่ะ